มันมีกระบวนการทางสมองทางจิตวิทยาหรืออะไรไหมเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่ที่จะทำให้เราอ่ะคิดและอยากจะเริ่มต้นใหม่
จะลดน้ำหนักจริงจังละรอบนี้กูพูดรอบที่ร้านละจากตอนนั้นน้ำหนักห้าสิบห้าตอนนี้เจ็ดสิบ
ลดกี่โมง
งานเดิมๆ
อยู่กับแฟนคนเดิม
ทั้งๆที่รู้ว่าเงินเดือนน้อยอ่ะอยู่กับแฟนเดิมๆอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
นะ อ๋อเหรอโอเค
ไม่ได้ทำเป็นไม่ได้ยิน ทำงานเดิมๆรู้ว่าเงินเดือนน้อยแต่ว่าไม่อยากเปลี่ยนสภาพแวดล้อม สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับผมยินดีต้อนรับกลับสู่รายการ What the Fact รายการที่จะหยิบเอาข้อเท็จจริงมาพูดแล้วคุณจะร้องว่า What the Fact ไปกับพวกเราสองคนนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเข้มชาวบ้านหนึ่งและ
อาจารย์ดอกเตอร์ตฤณ โพธิ์รักษามาในมาดของคนปัญญาอ่อนวันนี้
<laughs> รับปีใหม่เลยเหรอ <laughs> โอเค
คันคันอยู่เนาะคันปาก
ขันคอ
คืออันเนี้ยเหมือนเป็นเชิงสัญลักษณ์นะครับว่าคือการเริ่มใหม่ปีใหม่มีทั้งตัวเงินและตัวทอง
และตัว เย้ ก็หัวข้อที่เราจะคุยกันในวันนี้นะครับปีใหม่แล้วเราอยากทำอะไรใหม่ๆเมื่อกี้เราก็ลองห้อยคออะไรใหม่ๆและคันมากเลยหัวข้อที่เราจะหยิบมาพูดคุยกันในวันนี้คือปีใหม่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ
New Year Resolution ครับ
ครับผมแต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของเรา ขอกำลังใจจากเพื่อนๆนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ของเราและสามารถสนับสนุนพวกเราสองคนได้ด้วยระบบ Membership และระบบ
Super Thanks ครับ
เพื่อเป็นการสนับสนุนพวกเราสองคนให้ผลิตคอนเทนต์เนี่ยในรูปแบบ What the Fact What the Fuck ของพวกเราสองคน
สรุปง่ายๆก็คือเลี้ยงข้าวพวกเรานั่นเองนะครับเลี้ยงข้าวพวกเรา
อ่ะเลี้ยงข้าวพวกเรา ประจำปีใหม่ ครับผมเข้าเนื้อหาของเราเลยดีกว่า
พอพูดถึงปีใหม่เราจะนึกถึงอะไรครับการเริ่มต้นใหม่ไหม
ใช่การทำอะไรใหม่ๆเอ่อ
อ่า การหางานใหม่ หาเมียใหม่
หาแฟนใหม่
เอ้ย
เลี้ยงแมวใหม่
เอ้ยเอ้ยไม่แมวเก่า
แต่แต่ แต่อย่าเปลี่ยนช่องใหม่นะครับดูช่องของเราก่อน
อ่า ช่องเดิมครับช่องเดิม
เออ งั้นผมถามคำถามด็อกเลยมันมีกระบวนการทางสมองทางจิตวิทยาหรืออะไรไหมเกี่ยวกับการเริ่มต้นใหม่ที่จะทำให้เราอ่ะคิดและอยากจะเริ่มต้นใหม่
กระบวนการทางสมองในการเริ่มใหม่เอาจริงๆหากเราพูดสโคปแคบลงมาให้มันตรงมากขึ้นเป็นแนวคิดละกัน
อ่ะเป็นแนวคิดใช่ไหม
มันจะมีแนวคิดที่เรียกว่า fresh start effect
เอ้ยขออีกรอบ
fresh start effect ปวดปากเลย
<laughs> คันอยู่แล้ว
ซึ่ง ซึ่งเป็นแนวคิดจากนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียนะครับแนวคิดนี้บอกว่าคนเรามักมีแรงจูงใจนะครับที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในช่วงเวลาที่เราคิดว่ามันเป็นจุดเปลี่ยน
อืม อ่า
ของชีวิตหรือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่เช่นปีใหม่เป็นต้นหรือปีใหม่มันนานไปเนาะกว่าจะถึงสามร้อยหกสิบห้าวันเป็นทุกวันจันทร์ก็ได้ครับ
อืม วิอันนี้สั้นมากเลยนะ
เช่น จะลดน้ำหนักจริงจังละรอบนี้กูพูดรอบที่ร้านละอ่า
กี่โมง
จากตอนนั้นน้ำหนักห้าสิบห้าตอนนี้เจ็ดสิบ
ลดกี่โมง
เอ่อวันจันทร์ไงวันจันทร์จันทร์หน้าดังนั้น fresh start effect นะครับก็คือความเชื่อมโยงระหว่างจุดเปลี่ยนที่จะทำอะไรใหม่สักอย่างหนึ่งกับการเริ่มต้นใหม่นั่นเองแนวคิดนี้มันเชื่อมโยงกับความรู้สึกว่าช่วงเวลานั้นที่เราตั้งไว้
อืม อืม
มันตัดขาดจากอดีต
อ๋อ
ทำให้เราได้มีโอกาสในการพัฒนาตัวเองเช่น สมมติว่าเราอยากเริ่มต้นใหม่วันจันทร์นะมันตัดขาดจากวันอาทิตย์ก็คือเป็นอาทิตย์หมดหมดอาทิตย์แล้วหมดสัปดาห์แล้วไปเริ่มวันจันทร์หรือปีใหม่ก็คืออ่ะหมดปีเก่า
อืมอืม อืม หมดปีเก่าแล้วอ่ะเริ่มปีใหม่
เริ่มปีใหม่เนี่ยมันเลยเป็น New Year Resolution
ปีใหม่แล้วนะครับ เรามีอะไรมานำเสนอ
ผมมี solution ในการแก้ปัญหาที่จะเริ่มชีวิตใหม่ เริ่มจากการนอนหลับอย่างมีคุณภาพครับ
อืม
ซึ่งการหลับอย่างมีคุณภาพเนี่ยจะทำให้เราเริ่มต้นวันใหม่ด้วยสมองที่ปลอดโปร่ง แล้วก็มี
อืม
energy ในการไปทำงาน ซึ่งคนส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนอนหลับจำนวนมากจริง แต่ไม่มีคุณภาพในการนอนหลับหรือไม่หลับลึกนั่นเอง สิ่งที่จะเป็น solution หรือแก้ไขปัญหาของคุณได้ นั่นก็คือ MENTE นะครับ MENTE เนี่ยเป็นสเปรย์ฉีดพ่นในช่องปากนะครับที่มีสารสกัดจากธรรมชาตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นคาโมไมล์นะครับ ashwagandha นะครับ
Aniseed นะครับ หรือน้ำมันเทียนสัตบุตรนะครับ
แล้วก็ copaiba นะครับ สารสกัด สี่ ตัวนี้นะครับ จะช่วยให้คุณนอนหลับได้อย่างมีคุณภาพมากขึ้นแล้วก็ไม่เป็นอันตรายใช้ในเด็กก็ได้นะครับ
อืม
ได้รับอย.นี่ต้องขอบคุณสปอนเซอร์เรามากๆ MENTE ครับ ใครยังไม่ลองไปลองได้เลย
แล้วก็สำหรับปีใหม่นะครับ MENTE เราก็มีส่วนลดมาให้เพื่อนๆ
อืม
เฉพาะช่อง What the Fact
อ่า
เดี๋ยวเราใส่โค้ดตรงนี้เลยครับ MENTE สิบห้า ได้ลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ
นะครับผมในช่องทาง Shopee นะครับ เดี๋ยวทางเราจะใส่ลิงก์ไว้ใน description ให้ เพื่อนๆก็สามารถไปสนับสนุน MENTE และสนับสนุนพวกเราได้ด้วยเช่นกันครับผมถามเพื่อนๆเลยถามด็อกด็อกถามด็อกด็อก
อืม ด็อกด็อกเลยด็อกด็อก
เป็นไหมที่แบบว่าเราชอบวางแผนที่จะเริ่มต้นอะไรตอนต้นปี
ทำตลอดคือ
หมายถึงทำตลอดคือทุกๆต้นปีใหม่เนี่ยวางแผนที่จะทำอะไรใหม่ๆใช่ไหม
แต่ก่อนทำ
แต่ก่อนทำ
แต่ก่อนทำว่าว่าจะลดน้ำหนัก
อืม
หรือว่าจะอ่านหนังสืออาทิตย์ละเล่มทำไม่ได้
ทำไม่ได้เพราะ
ขี้เกียจ
แล้วมันเป็นกันไหมอย่างผมนะเป็นนะที่จะลองเริ่มทำอะไรใหม่ๆแล้วเราตื่นเต้นไปกับมัน
อืม มีมีมี
เออเหมือนแบบ
อะไรที่เราไม่เคยทำอ่ะเราก็จะรู้สึกว่าตื่นเต้นหรือบางทีสมมติว่าเราจะไป
ใช่
hiking ไปเดินป่าอย่างเงี้ย
อืม
ไปที่ที่ไม่เคยไปเรานอนไม่หลับแล้วคืนนี้เพราะเราตื่นเต้น
ตื่นเต้นล่วงหน้า
กับสิ่งที่ยังไม่เคยทำ
เพราะฉะนั้นปีใหม่มันก็เป็นช่วงเวลาดีๆเนาะที่เราจะได้ลองเริ่มทำอะไรใหม่ๆแต่จริงๆแล้วอ่ะเราก็ไม่ได้อยากให้การเริ่มต้นใหม่มันเกิดขึ้นเฉพาะแค่ปีใหม่ถูกป่ะก็เลยอยากมาคุยกับด็อกว่า
อืม อืม อืม
เพราะอะไรเราถึงต้องรอไปจนถึงปีใหม่เราถึงจะเริ่มต้นใหม่ทั้งๆที่เราสามารถ
อืม เริ่มใหม่ได้ทุกวัน
เริ่มใหม่ได้เลยเออเริ่มต้นใหม่ได้ทุกวันเลย
อืม เราว่ามันอยู่ที่ความทะเยอทะยานและความมุ่งมั่นมุมานะของแต่ละคน
อืม อืม
เหมือนการเลิกสูบบุหรี่อย่างเงี้ยบางคนก็บอกว่ารอปีใหม่ก่อนเดี๋ยวเลิก นะเราเห็นเพื่อนเราหลายคนหรือบางคนก็บอกว่ารอแต่งงานก่อนเดี๋ยวเลิก
<laughs> เออ อ่าเรามีลูกก่อน
พอแต่งแล้วไม่เลิก
สักพัก
เลิกกับเมียแทน
เฮ้ย
น้านะน้าสูบบุหรี่น้าก็บอกว่าเดี๋ยวมีลูกคนแรกจะเลิกก็ไม่เลิก
นะ ลูกคนแรกมาอ่ะคนที่สอง
ไม่เลิกพอมีอ่ะรอลูกสาวพอมีลูกชายสองคนพอพอมีลูกสาวปุ๊บเลิก
อืม อ่า
อ่าเลิกเลยเลิกบุหรี่ก็อาจจะแบบพอมีลูกสาวอ่ะด้วยความที่แบบไม่รู้ดิต้องการการทนุถนอมมากกว่าลูกชายหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบซึ่งคือจุดมุ่งมั่นหรือความทะเยอทะยานของใครสักคนหนึ่งเนี่ยครับเราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าจุดไหนจะเป็นเขาเรียกว่าจุดเปลี่ยนในชีวิต
เลิก ทำไมเลิกได้อะ อ๋อ
ของเขา turning point เนี่ยดีมากเลยนะที่พูดคำว่า
turning point
turning point มา turning point คำว่า turning point เนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนในแง่ของสิ่งที่เปลี่ยนจะต้องไปในทางที่ดีขึ้น
อ่า
อันนี้ก็คือเวลาผู้ต้องขังเนาะเวลาผู้ต้องขังมี turning point ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นเราจะใช้คำว่า turning point
turning point
แต่ถ้าจุดเปลี่ยนและทำตัวเลวลงเราเรียกว่า
อ่า
relapse
relapse
relapse ก็คือการหักเหของชีวิตในแง่ลบ
อืม
ซึ่งคำนี้โหนี่เป็นเรื่องในดุษฎีนิพนธ์ระดับปริญญาเอกเลยนะที่อาจารย์เขาเอามาพูดกันเรื่อง turning point ซึ่งพวกเราเนี่ยวันนี้อยากให้ resolution ที่เป็นปีใหม่ของเพื่อนๆนะ
อ่าเป็น turning point
เป็น turning point ในในทางที่ดี
นะครับ ทีนี้ก็เลยมาอยากคุยเพิ่มเติมว่าอย่างด็อกอย่างผมเนาะผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็มี
อืม อืม
plan ที่จะปีใหม่แล้วเริ่มทำอะไรใหม่ๆยังไงก็แชร์เนาะแชร์กันหน่อยมาคอมเมนต์ให้พวกเรารู้กันว่าปีใหม่แล้วเพื่อนๆอยากทำอะไรใหม่ๆกันบ้าง
อืม อยากลองอะไรที่ไม่เคยลองอยากรู้อย่างเช่นผมไม่เคยดำน้ำ
อืม ไม่เคยดำน้ำเลยเหรอ
และไม่คิดจะดำด้วย
อืมแต่นี่ก็ดำอยู่นะตอนนี้
<laughs> ดำอะไรเอ่ย
<laughs> ดำน้ำ
ดำน้ำไม่ไม่ไม่คือน้องสาวชอบดำน้ำ
ดำบ่น อืม
จนกลายเป็นชอบดำน้ำไปเลยแต่เราเนี่ยเรากลัวเราหายใจไม่ออกเราก็เลยแบบกลัวตายในน้ำก็เลยคิดว่าการเริ่มต้นใหม่ในกิจกรรมที่เราพอจะคิดว่าร่างกายเราไหวเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะเพราะว่าการที่สมองได้เจออะไรใหม่ๆเนี่ย
อืม อืม อืม
มันจะเพิ่มเขาเรียกว่า network ในการเรียนรู้
อืม
ช่องทางใหม่ๆในระบบประสาท
อืม
ทำให้เราเขาเรียกสมองมันตื่นตัวและ active ดีขึ้นนะ
เฮ้ยเหมือนด็อกเคยสอนผมอยู่อย่างหนึ่งอย่างเช่นสมองเนี่ยเราพยายามจะเรียนรู้อะไรใหม่ๆใช่ไหมอย่างเช่นเราตื่นมาเนี่ยจากปกติเราใช้มือขวาในการแปรงฟันเราเปลี่ยนมาใช้มือซ้ายในการแปรงฟันเนี่ยเหมือนมันกระตุ้นอะไรสักอย่างใช่ไหมที่ด็อกเคยบอกผมไว้
อืม อือหือ มันจะกระตุ้นการทำงานของสมองอีกด้านหนึ่ง
อืม
คือเวลาเราทำอะไรเคยชินทุกวันมันจำเจมันน่าเบื่อครับยิ่งความเคยชินและความจำเจอ่ะมันเป็นพิษทำให้เรารู้สึกไม่กระปรี้กระเปร่ารู้สึกไม่มีพลังงาน
อืม
ฉะนั้นการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเนี่ยจริงๆควรทำได้ทุกวันไม่จำเป็นต้องรอวันจันทร์ไม่ต้องรอต้นเดือนหน้าหรือไม่ต้องรอปีใหม่ก็เริ่มได้
อืม อืม ประโยคนี่บ่อยเลยลดน้ำหนัก
อืม
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปวิ่งพรุ่งนี้พรุ่งนี้กี่โมง
เคยสังเกตไหมว่ามันจะมีอุปสรรคในการเราล้มเหลวกลางทาง
อ่านี่แหละคำถามเลยว่าทำไมเราพยายามเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆอย่างเช่นลดน้ำหนักอย่างเช่นไปออกกำลังกายไปเล่นกีฬาใหม่ๆแต่พอเราจะอ่านหนังสือสอบหรือจะทำเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เราทำไปได้ถึงสักครึ่งทางหรือบางทีแค่เริ่มต้นเราก็ล้มเลิกแล้ว
อ่า เออ อืม อือฮึ อือฮึ ล้มเลิกตั้งแต่เริ่มต้นเลยเหรอ
เออเริ่มสักสองวันเลิกแล้วกูไม่ไปวิ่งแล้วพอลดน้ำหนักไม่เอาแล้ว
เอาจริงๆนะในความเคยชินอย่างที่บอกมันเป็นอะไรที่มันเป็นพิษและมันน่ากลัว
อืม
ความเคยชินที่เราทำซ้ำๆมันคือ safe zone ที่เรารู้สึกว่าสบายที่จะทำแบบเนี้ย
อ่า ทำงานที่เดิมอ่า
เหมือนงานเออ การทำงานเดิมๆ
อยู่กับแฟนคนเดิม
ทั้งๆที่รู้ว่าเงินเดือนน้อยอ่ะอยู่กับแฟนเดิมๆอันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ
นะ <laughs> อ๋อเหรอโอเค
ไม่ได้ทำเป็นไม่ได้ยิน ทำงานเดิมๆรู้ว่าเงินเดือนน้อย แต่ว่าไม่อยากเปลี่ยนสภาพแวดล้อมพยายามหาข้อดีของการอยู่ตรงนั้น
อืม
เช่น เพื่อนร่วมงานเราก็ดี
อืม
งานมันก็ไม่หนักมาก work from home ได้ จริงๆแล้วในด้านจิตวิทยานะครับ ในสมองเราเนี่ยมันมันเป็นธรรมชาติ มีสิ่งที่เรียกว่า cognitive dissonance นะครับ
ครับ
ซึ่งมันคือการต่อต้านสิ่งที่ไม่คุ้นเคย
อืม
เช่น การเปลี่ยนจากการนอนดึกเป็นนอนเร็วขึ้นเพื่อให้ได้ตื่นเช้า
แล้วหนึ่ง ผมเนี่ยหนึ่งคนแล้วยกมือเลยไม่ได้ไม่ได้เลยพยายามแล้วคืออย่างเราจะไปนอนไวขึ้นจากปกติผมนอนตีสองเนาะเที่ยงคืนถึงตีสองไปนอนสี่ทุ่มเนี่ยมันนอนไม่หลับอ่ะ
ทำไม่ได้ นี่ไง อืม อืม อืม
แต่นี่เดี๋ยวผมจะไปลองนอนสี่ทุ่มดูแล้วก็
<laughs> อ่ะ เริ่มเลยไหม
เริ่มเลยมา
คือคราวที่แล้วนะ
มา
ฉีดให้คุณชาวบ้านหนึ่งไปหนึ่งฟืด ง่วงตลอดการถ่ายทำ ดังนั้นเรายังไม่ฉีดดีกว่า
อ่า
เก็บไปฉีดที่บ้านก่อนนอน อ่า
นี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้ MENTE ฉีด
อืม
สามฟึดนะครับเข้าในช่องปากแล้วก็
ทุกวัน
ใช่ทุกวันครับตอนนี้ผมใช้อยู่จริงๆผมก็ใช้อยู่ทุกวันนี้แต่ว่าผมไปฉีดดึกไงผมไปนอนดึกแต่ลองมา
อืม อ๋อก็ลองฉีดตั้งแต่หัวค่ำดู
ใช่เออมันมีอะไรอยากทำเยอะอ่ะมันก็ไปทำมันก็เลยนอนดึก
คือสมองเราเนี่ย พอเรารู้สึกว่ามันคือ safe zone คือพื้นที่ปลอดภัยนะ เรารู้สึกว่ามันยากและเราจะทำไม่ได้ พอเราเริ่มรู้สึกว่าเราจะทำไม่ได้และมันยากเนี่ย ฮอร์โมนมันจะหลั่งและเวลาเราเครียด คอร์ติซอล
อ่ามาอีกแล้ว
คอร์ติซอลเนี่ยมันก็จะไปเป็นตัวขัดขวางที่ทำให้เราอ่ะไม่สามารถเริ่มต้นใหม่หรือ move on ได้สักที
move on เป็นวงกลม
เออ move on เป็นวงกลม
เริ่มต้นใหม่กับคนเดิม
ประมาณนั้นนะครับ
ด็อกมีเทคนิคไหมครับที่เราเริ่มต้นใหม่แล้วอย่างเมื่อกี้คุยกันไปว่าเราลดน้ำหนักลดยังไงก็ไม่สำเร็จทำใหม่มาทุกวัน
อืม อืม อืม
<laughs> เริ่มใหม่ทุกวันเริ่มใหม่ทุกวันมีเทคนิคที่จะทำให้เราสามารถเริ่มต้นใหม่ๆหรือทดลองทำอะไรใหม่ๆแล้วมันทำได้นานมากขึ้น
มันมีคำหนึ่งซึ่งส่วนตัวผมชอบมากเลย consistency is the key consistency แปลว่าสม่ำเสมอนะครับการจะทำอะไรได้ไปตลอดคือสมมุติว่าลดน้ำหนักเงี้ยลดน้ำหนัก
อือฮึ
วันนี้ไม่กินอะไรเลย มันทำได้ไม่นาน ฉะนั้นลดปริมาณทำอะไรก็ได้ที่เราสามารถทำได้สม่ำเสมอทุกวันดีกว่า มันจะมีหลักจิตวิทยากฎ ยี่สิบเอ็ด วัน
กดยี่สิบเอ็ดวันอ่ะ
ยี่สิบเอ็ด วันหากคุณ keep doing thing หรือว่าทำสิ่งนั้นอยู่ซ้ำๆ ยี่สิบเอ็ด วันติดกัน นั่นคุณจะสามารถทำได้ไปตลอดแล้ว ฉะนั้นหากจะเริ่มต้นทำอะไรให้ลองทำดูก่อนให้ได้ ยี่สิบเอ็ด วัน และจะเกิดเป็นความเคยชินนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักจิตวิทยาที่อันนี้ค่อนข้างจะโด่งดังนะ
อืม
เรื่องกฎ ยี่สิบเอ็ดวัน
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดวันใช่ไหมก็คือเราทำติดต้องติดต่อกันไหมหรือว่าแบบ
อืม ต้องติดต่อกัน
ภายในหนึ่งเดือนอาจจะเว้นบางวันไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ต้องติดต่อกันอย่างเช่น
อ๋อเพราะว่าผมไม่ทำเนี่ยวันหนึ่งแล้วก็เออพรุ่งนี้ไม่ไปแล้วกันขอนอนพักเดี๋ยววันรุ่งขึ้นค่อยไป
ไม่ได้ต้องเริ่มใหม่ ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่
โห
แล้วติดกันให้ได้ ยี่สิบเอ็ด วัน อันนี้เห็นป่ะ พอพูดโอ้ยมันยาก
เออ
คือใจมันท้อแท้เนี่ย
คอก
ฮอร์โมนคอร์ติซอลมันหลั่งละ
cognitive เลยนะ dissonance
dissonance cognitive dissonance ก็คือใจมันต่อต้านการเปลี่ยนแปลง
อ่า
ฉะนั้นปากพูดว่าอยาก move on แต่สมองไม่เห็นด้วย เราก็จะไม่ move on
อ่ะเสริมจากด็อกเมื่อกี้ด็อกมีเทคนิคยี่สิบเอ็ดวันเอาผมก็มีเทคนิคเล็กๆน้อยๆแล้วกันมาช่วยก็คืออย่างเช่นเราตั้งเป้าหมายให้มันชัดเจนเราจะลดน้ำหนักอ่ะเราบอกว่าเออเดี๋ยว
อืม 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 ยังไม่ชัดเจนอีกเหรอ
ไม่ไม่ชัดเจนเรามัน
อยากผอม
มันชัดเจนอยากผอมมันคือคลุมเครือ
abstract วะ
ผอมคือกี่โมงเอ้ยผอมคือ
<laughs> ผอมคือกี่โมง
ผอมคือ
ผอมกี่โมงอีอ้วน
ผอมคือน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะสี่สิบยี่สิบสามสิบอย่างที่เราบอกว่าเรา
อ่า ตั้งเป้าเล็กๆก่อนไหม
อ่ะตั้งเป้าเล็กๆอย่างตอนเนี้ยอยากลดน้ำหนัก
สมมติตอนนี้นะไม่ไม่สมมติตอนนี้หนักเจ็ดสิบอ่ะ
ไม่ อ่ะตอนนี้หนักเจ็ดสิบภายในสองวันจะเหลือน้ำหนัก <laughs> ไม่ได้
ภายในสองวันจะเหลือหกสิบเก้า
หกสิบ อ่าหกสิบเก้าภายในเจ็ดวันจะลดน้ำหนักให้ได้หนึ่งกิโลค่อยๆทำอย่างนี้ไป
เออ มันมันดูง่ายเนาะ
อ่ามาดูแบบเอ้ยมีเวลาตั้งเจ็ดวันหนึ่งโลค่อยๆลดไป
เออบ้าแค่โลเดียวเอง ซึ่งคนที่มี cognitive dissonance นะครับก็จะไม่ทำจนกว่าจะวันที่เจ็ดพอให้ตัวเองเจ็ดวัน
เออว่ะหลักการนี้ไม่เอาย้อนแย้งอย่าอย่าอย่าทุบทฤษฎีผมดิ
ใช่ป่ะ ไม่ พอเจ็ดวันแล้วเนี่ยมันก็จะแบบว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ค่อยลดก็ได้เหลืออีกตั้งหกวันจนเหลือวันสุดท้ายกูไม่กินอะไรเลยวันนี้กูจะกินแต่น้ำเปล่าเพราะกูต้องลดหนึ่งกิโล
เอาอีกแล้ว อ่า อืม
ทีเนี้ย มันพอเราทำไม่ได้เสร็จปุ๊บมันก็จะจิตใจห่อเหี่ยวแล้วว่าแบบเนี่ยขนาดโลเดียวยังทำไม่ได้เลย
ทำได้ดิวันสุดท้ายไม่กินอะไรเลยลดหนึ่งโลแล้วก็ตั้งเป้าใหม่ค่อยๆลดอีกหนึ่งโล
แสดงว่าทุกวันเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ <laughs> ซึ่งถ้าเราคิดแบบนี้แล้วไม่ทำนะครับน้ำหนักมึงเท่าเดิม
แล้วก็อีกเทคนิคหนึ่งนะครับในเมื่อเราทำคนเดียวไม่สำเร็จใช้กลุ่มเพื่อนอ่า
อ่าในการกดดัน
ใช่ในการกดดันการแข่งขันคนเราชอบแข่งขัน
เออจริงเฮ้ยเรื่องนี้จริงเพราะว่าบริษัทของน้องสาวอ่ะ
เออ อืม
เขาจะให้รางวัลสำหรับคนที่ลดน้ำหนักในหนึ่งเดือนได้มากที่สุด
อืมแต่ผมว่านี้มันแข่งขันเกินไปเอาแบบกลุ่มเพื่อนช่วยกันผลักดันผลักดันอ่าไปออกกำลังกายด้วยกันเล่นกีฬาด้วยกันตีแบดเนี้ยตีสี่คนใช่ไหม
อ่าไปออกกำลังกาย เออจริงจริงเพราะว่าสมมติว่าถ้าเรากะจะไปฟิตเนสคนเดียวเนี่ยถ้าเราล้มเลิกมันก็ไม่กระทบกระเทือนใครแต่ถ้ามึงนัดเพื่อนเป็นทีมแล้วมึงไม่ไปเพื่อนกดดัน
อ่า อ่าหมาเลยนะหมาเลยนะเออ
อ่ะอันนี้ดีนะ เอออันนี้ดีดีดี
เออ
ซึ่งกลุ่มก็ต้องจับมือกันไปในทางเดียวกันด้วยครับทำเรื่องดีๆไม่ใช่ไปรวมกลุ่มไปแว้นกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
ใช่ รวมกลุ่มจากไปฟิตเนสฟิตเนสเสร็จกิน
กินชาบูหมูกระทะ
<laughs> อย่างน้อยก็ได้ออกกำลังกายอ่ะอืมสร้างเสริมสุขภาพที่มันแข็งแรง
แก๊งเราไงแก๊งเราตีแบดเสร็จ จะได้เป็นหมูที่แข็งแรงนะครับ
ใช่ครับเปลี่ยนจากเรื่องลดน้ำหนักมาเป็นเรื่องอ่านหนังสือ <laughs> อ่านหนังสือในเจ็ดวันอ่าผมจะอ่านหนังสือให้จบหนึ่งเล่ม
อ่า ในเจ็ดวันเลย
อ่ะอ่าสมมติในเจ็ดวันอ่านหนังสือให้จบหนึ่งเล่ม
เริ่มต้นด้วยแฮร์รี่พอตเตอร์
อ่าอันนั้นขอเปลี่ยนเป็นเจ็ดสัปดาห์ <laughs> มันหาไปไม่ก็เราตั้งเป้าอะไรที่มันทำได้ง่ายๆ
อันนั้น กูว่านะเจ็ดวันหนึ่งเล่มยากไปมึงอ่านให้ได้วันละหน้าก่อนจริงป่ะ
อืม อ่ะ อ่า
งั้นให้เริ่มต้นจากอ่านหนังสือวันละหนึ่งหน้า
หนึ่งหน้า
หนึ่งหน้านี่ง่ายนะ
หน้าเปล่า <laughs> หน้าเปล่า
หน้าปกเริ่มต้นที่หน้าปกก่อนอ่าปีใหม่แล้วหนังสือมาหนึ่งเล่มหน้าปกชื่อเรื่องอ่า
เปิดมา เริ่มต้นใหม่กับปีใหม่โดยดอกเตอร์ติน
เริ่ม อ่าจบละ
อ่ะ
complete
success นะอ่ะ
อ่า
success นะ
ดีใจโดปามีนหลั่ง
เรา เราต้องดีใจกับก้าวเล็กๆของเราด้วยเออ
ถูกต้อง เราจะวิ่งไม่ได้จะกระโดดไม่ได้ถ้าเราไม่เริ่มจากคลานก่อนนะครับ
เอ้ยนะ
เป็นไงเวลาเราคลานที่จะไปทำอะไรดีๆเส้นทางมันช่างมีขวากหนามเหลือเกิน
แต่ไม่เป็นไร
ไม่ว่าจะเป็นตะปูเรือใบ
อืม
หรือว่ากระดาษทรายที่อยู่ที่พื้น
อ่ะก้อนหิน
เออ
อืม
ฉะนั้นเริ่มจากการตั้งเป้าเล็กๆใช่ไหม
อ่าตั้งเป้าเล็กๆแล้วก็จงดีใจ ชื่นชมไปกับมัน
ที่แบบเย่
อย่างน้อยอ่ะคุณอย่างน้อยคุณได้เริ่มนะถูกป่ะการได้นับหนึ่งหรือการได้เริ่มทำเนี่ยมันก็สำเร็จไปมากกว่าครึ่งแล้วถ้าคุณไม่เริ่มก็คือคุณไม่ได้เริ่มเลยมันก็เท่ากับศูนย์เออถามอีกรอบทำไมเราถึงรู้สึกตื่นเต้นกับการเริ่มต้นอะไรใหม่
อ่านหน้าปกเสร็จแล้ว เริ่ม อืม ถูกต้อง อืม คือในแง่ของจิตวิทยานอกจากสารโดปามีนที่มันหลั่งแล้วเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าการ reset เชิงจิตใจครับ หรือ psychological reset เนี่ยมันเป็นการเริ่มต้นใหม่ มันเป็นเหมือนโอกาสที่สอง
ๆอ่า second chance
ที่ที่จะช่วยให้เรามีอิสระในการทิ้งอดีตไว้ข้างหลัง ฉะนั้นการเริ่มต้นใหม่หรือ reset ในใจเนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกเป็นอิสระจากอดีต
อืม
แล้วสามารถเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ได้เลย ก็คือเป็นหลักด้านจิตใจล้วนๆ เอาจริงมันอยู่ที่ความมุ่งมั่น
แต่จริงๆอ่ะด็อกบอกว่ามันเป็นอดีตเนาะ
อืม
ปีใหม่ก็คือปีเก่าเป็นอดีตแต่จริงๆแล้วถ้าเรามองย่อยลงไปอีกวันพรุ่งนี้เนี่ยณวันนี้หนึ่งวินาทีที่ผ่านไปก็คืออดีตแล้วนะ
อืม ถูกต้อง
มันคืออดีตทุกๆวินาทีที่เกิดขึ้นแล้วนะ
ถึงบอกไงว่าการเริ่มต้นใหม่มันทำได้ตลอดเวลาไม่จำเป็นจะต้องเป็นปีใหม่
อืม
แต่ปีใหม่เป็นหลักสากลที่คนทั่วโลกชอบใช้ตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้น ใหม่
reset point อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอ่า
reset ของชีวิตในการทำสิ่งใหม่
อืม
อย่างเช่น บางคนตั้งเป้าไว้ว่าจะสอบภาษาอังกฤษให้ได้คะแนนเท่านี้เพื่อไปสมัครงานใหม่
อืม
บางคนตั้งใจเรียนเพื่อให้ได้เกรดดีๆ อันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้นักเรียนนักศึกษาทุกคนนะครับ ในฐานะที่เป็นอาจารย์เทอมใหม่เอาใหม่นะครับ
<laughs>
เพราะว่าติด F กันหลายคน
ติด F ติด
หรือว่า
F ใหม่
ที่ที่มหิดลมันจะเป็นเกรด โอ เอส ยู
อ่า
U นี่ก็คือ unsatisfied
Unsatisfied
ฉะนั้นเริ่มใหม่เทอมใหม่เอาใหม่นะครับ
เริ่ม
นักศึกษาอาจารย์จะให้โอกาสนะครับ
เอา U ใหม่
รอบนี้ ถ้าไม่ได้อีกอีกทีไป drop ไปถอนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมาลงวิชานี้อีกเลย เพราะว่าเราสอนง่ายที่สุดแล้ว ถ้าเราตั้งใจเรียนมันไม่มีอะไรยากจริงๆเอาใจเราเป็นที่ตั้ง
อืม
set goal เหมือนที่ชาวบ้านหนึ่งเขาบอก
อ่า
set SMART goal ไว้ใช่ไหม
หน้าปกเริ่มที่หน้าปกก่อน
เริ่มอ่านหน้าปกก่อน
เออ
นะครับ ถ้าอ่านแล้วจำไม่ได้อีกวันหนึ่งมึงก็มาอ่านหน้าปกอีกรอบ
อ่า
จนกว่าจะจำหน้าปกได้แล้วค่อยอ่านคำนำ
ครับ
<laughs> คำนำ
แล้วต่อจากคำนำเป็นหน้าเปล่าหรือยัง
ไม่ ไม่ต่อจากหน้าปกแม่งลงพิมพ์อยู่ที่ไหนอ่านไปสักวันมันต้องเจอแผ่นที่สองแผ่นที่สาม
ลงพิมพ์อ่า ไม่บางทีเราเริ่มจากจุดเล็กๆใช่ป่ะแล้วเราก็จะเสพติดอย่างสมมุติเราอ่านทุกวันวันละหนึ่งหนึ่งหน้าหนึ่งหน้าครบยี่สิบเอ็ดวันเราติดแล้วอ่าตามหลักเกณฑ์ด็อก
อืม อ่า จริง
เออทีนี้มันก็อ่านวันละมากกว่าหนึ่งหน้าด้วยความอยากรู้
ๆใช่
เนื้อหามันสนุกเนื้อหาที่ด็อกสอนมันสนุก
ไม่เราเคยเป็นนะเราเคยอ่านหนังสืออะตานี่ง่วงมากแต่เนื้อเรื่องมันสนุกอะก็คือต้องถ่างตาอ่านต่อสรุปก็คือหลับคาหนังสือจำไม่ได้ด้วยอ่านถึงตรงไหน
อืม อ่า <laughs> เริ่มใหม่
ต้องกลับไปเริ่มใหม่นะครับเอ่อ solution หรือการแก้ไขปัญหาของแต่ละคนมีไม่เหมือนกันไปหาเอาแล้วกันว่าวิธีไหนจะทำให้คุณสามารถ keep doing things หรือทำได้อย่างสม่ำเสมอมันต้องมีวิธีอะ
อืม
ให้เพื่อนช่วยตั้งนาฬิกาปลุกอ่ะเริ่มกินน้ำเยอะขึ้นคือทุกวันนี้คนเรากินน้ำเปล่าน้อยมาก
ผมมากิน
พ่อผมอะ
อ่ะกินเยอะไหม
ตั้งนาฬิกา
ทุกชั่วโมงปะ
ทุกชั่วโมงฉี่ทุกชั่วโมงเช่นกัน
เอาเมียผมก็กินน้ำน้อยผมก็พยายามบอกว่ากินน้ำเยอะๆกินน้ำเยอะแต่ก็เข้าใจนะบางทีอย่างผมมากินน้ำเยอะเพราะว่ากินน้ำขวดใหญ่
เออ อืม อืม
ใช่ไหมแต่เขาเอาขวดใหญ่มันเกะกะถือยากก็เลย
ขี้เกียจถือนะ
เริ่มจากขวดเล็กก่อนอ่าอย่างนี้ก็เป็นแนวทางในการเริ่มต้นใหม่
อืม เริ่มจากหลอด
หลอดหลอดหนึ่งหลอดหนึ่ง
หลอดเล็ก คือน้ำอะเราเห็น
ยังไม่ทันอิ่มเลย
เราเห็นบางคนแก้ปัญหาด้วยการซื้อ กระติกน้ำสองลิตรอ่ะ
อ่ากับสองลิตรอืม
แล้วก็คือตั้งเป้าไว้ว่าวันหนึ่งจะต้องกินให้หมดก็คือทั้งวันไม่กินมากินตอนเย็นบึ๊บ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 
แต่มันไม่ได้ไงเทคนิคเขาไม่ไม่ใช่ทำอย่างนั้น
อันตรายมากนะครับจะบอกให้การกินน้ำอ่ะเป็นสิ่งที่ดีแต่การกินน้ำครั้งละมากๆเกินห้าร้อยมิลลิลิตรหรือเกินครึ่งลิตรอ่ะทำให้เขาเรียกว่าความสมดุลของอิเล็กโทรไลต์อ่ะมันเสียไป
อืม อืม
บางคนตายนะตายจากการกินน้ำครั้งละมากๆฉะนั้นการกินน้ำให้กินทีละนิดนะครับครั้งละสองร้อยมิลสามร้อยมิลกินทั้งวันอันนี้ดีมากอันนี้ผมขอให้เป็น
อ่า
New Year Goal แล้วกัน
Solution อ่า New Year Goal
New Year Goal ของเพื่อนๆอ่ะ
กินน้ำเยอะๆ
เรื่องง่ายๆ
อ่าเป็นไงกันบ้างครับกับ New Year New Me
New Year Resolution ของเพื่อนๆมีอะไรบ้าง
ก็ ครับ เพื่อนๆมี New Year Goal ของปีนี้เซตอะไรกันไว้บ้างปี
อืม
สองพันยี่สิบห้า เนาะก็ลองแชร์กับพวกเราดูปี สองพันยี่สิบห้า ด็อกอยากทำอะไรใหม่ๆ
จะอ่านหนังสือให้ได้เดือนละหนึ่งเล่มให้จบ
หนึ่งเล่ม
นี่เดือนหนึ่งเลยนะ
แฮร์รี่พอตเตอร์
ไม่อ่านแล้วอ่านจบแล้วแฮร์รี่
แฮร์รี่พอตเตอร์มีหนามีหนากว่าแฮร์รี่พอตเตอร์อีกไหม
ผมอ่านแฮร์รี่เล่มที่หนาที่สุดสองวันจบไม่หลับไม่นอนไม่กินข้าวด้วย
เปิดอย่างนี้เลยเหรอ
อ่านแบบอ่านไม่เอาเนื้อหาเลยอะ
อ้าวแล้วมัน
อ่านอ่านให้มันจบจบอะเพราะว่ามันสนุกไง
อ๋อ
ฉะนั้นจะอ่านหนังสือให้มากขึ้นครับเอาเดือนนึงอาจจะมากกว่าหนึ่งเล่มก็ได้แต่ว่าอยากจะบังคับตัวเองให้อ่านหนังสือให้มากขึ้นเพราะว่าทุกวันนี้ทำงานเยอะพอทำงานเยอะแล้วเราง่วงเราเราก็เหมือนแบบโพสโพนหรือเราผัดวันประกันพรุ่งไปเรื่อยอ่ะฉะนั้นนิสัยนี้จะพยายามเลิกให้ได้แล้วพยายามจะกินน้ำตาลน้อยลงของเข้มอ่ะ
ผมนี่ก็คือตั้งเป้าไว้ว่าอยากนอนไวขึ้น
อ่า
ปกตินอนดึกก็แบบ
ประมาณกี่โมง
ตีหนึ่งตีสองอย่างที่พูดไปก็อยากจะขยับขึ้นมาให้ไวขึ้นสักชั่วโมงหนึ่ง
อ่า เที่ยงคืน
อ่าสักเที่ยงคืนก็ยังดีอย่างน้อยก็แบบขยับมาทีละนิด
อ่าก็ยังดี ทำให้ได้ภายใน
พรุ่งนี้เลยนี่
อ่า
คือไอ้ไม่ต้องไม่ต้องพรุ่งนี้คืนนี้เลยเออ
อ่าคืนนี้เดี๋ยวลองดูอ่ะก็นี่ไงใช้
ไม่ต้องรอไง
MENTE ดิ
อ่า
เราใช้ MENTE เนี่ยคุณเข้มวันนั้นอ่ะฉีดตอนกลางวันยังง่วงตอนเย็นเลย
อืมอ๋องเลย
ฉะนั้นก็เอา MENTE ฉีดตั้งแต่สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มฉีดเลยได้
เออสี่ทุ่มฉีดเลย
นี่นะครับ MENTE นะครับ
แล้วก็การมาคอมเมนต์ในช่องของพวกเรานะครับเพื่อนๆจะเป็นหลักฐานด้วยครับว่าเพื่อนๆ set goal ว่าอะไร
เฮ้ยจริงๆเรา set goal แล้วเราบอกคนอื่นนะมันก็เหมือนเป็นแบบว่าหลักประกันวะ
คำมั่นสัญญา
อ่าคำมั่นสัญญา
ฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนพิมพ์มาว่าจะลดน้ำหนักให้ได้ห้ากิโลแล้วมาคอมเมนต์ไว้นะครับพวกผมจะตามสาปแช่ง <laughs> สำหรับคนที่ทำไม่ได้นะครับแล้วก็จะเอาชื่อมาอ่านให้ฟังเลยในตอนต่อไปว่าใคร set goal แล้วทำไม่ได้บ้าง
เออดีเหมือนกันเนาะเออ
<laughs> ดีนะดีนะ
ดีดีดีของดีก็ปีใหม่แล้วนะครับก็พวกเราสองคนก็อยากมาอวยพรให้กับเพื่อนๆชาวช่อง
อืม อืม
What the Fact ปีใหม่แล้วเพื่อนๆคนไหนนะครับที่วางแผนที่ทำอะไรใหม่ๆเนี่ยก็ขอให้ประสบความสำเร็จ
อืม
ตามหวังอืมด็อกเตอร์
ก็ขออวยพรให้เงินไหลมาเทมานะครับอายุมั่นขวัญยืนอยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ลูกให้หลาน
ให้ป้าให้นะให้ยาให้
เออให้พี่ให้น้องแล้วก็สำหรับคนอันนี้เน้นเรื่องนี้เน้นเรื่องศีลธรรมนิดนึงผมเป็นคนซีเรียสกับเรื่องนี้มากนะครับสิ่งไหนที่ไม่ดีที่ไปทำให้คนอื่นเขาเจ็บช้ำใจนะครับถ้ายังไม่รู้ตัวคนรอบข้างพูดกรุณาเปิดใจรับฟังนิดนึงแล้วก็ใครที่กำลังนอกใจแฟนอยู่ให้หยุดการกระทำนั้นซะเพราะมันบาป
อ่านนิดนึง
แล้วก็ลูกหนี้ ที่ติดหนี้ก็จ่ายหนี้นะครับ หรือเจ้าหนี้ที่ให้ยืมเงินอยู่ได้ ถ้ารู้ว่าตัวเองไม่มีปัญญาทวง ไม่ต้องให้ยืมเงินตั้งแต่แรกนะครับ อันนี้คือหลักความจริงที่ผมเอามาพูดกันแล้วคนอื่นเขาอาจจะไม่อวยพรคุณแบบนี้ แต่ผมอวยพรให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การทำผิดครั้งที่สองมันไม่ใช่ข้อผิดพลาดและมันคือ choice
อ่า
คุณเลือกที่จะทำซ้ำเอง ฉะนั้นขอให้ปีใหม่เป็นปีที่ราบรื่นไม่เจอปัญหาอะไรอย่างที่ปีเก่าๆได้เจอมาครับ
อวยพรดีมากเลย
จบดีไหม
แต่ว่าเราอวยพรให้กับคนดูชาวช่อง What the Fact แล้วฝากคนดูช่อง What the Fact ครับช่วย
อวยพรเราเราด้วย
ช่วยช่วยกดไลค์ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกด
กดแชร์ครับ
Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะอยู่ติดตามเราไปตลอดปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับแล้วก็เรามีสองช่องทางที่จะช่วยสนับสนุนพวกเราก็คือหนึ่งนะครับปุ่ม
ครับ
Membership เนาะกดจอยได้เลยและก็ปุ่ม
และ
Super Thanks นะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนพวกเราสองคนให้ได้ผลิตคอนเทนต์ออกมาในรูปแบบฉบับ What the Fact ที่เรากำลังทำอยู่นี้อืม
เพราะว่า เพราะว่าอาจารย์และชาวบ้านยังต้องกินข้าวนะครับ <laughs> คือทั้งค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตการถ่ายทำนี้มันมันมีสิ่งที่จะต้องจ่าย ฉะนั้นขอทุกท่านนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจและเป็นสปอนเซอร์ หรือว่าช่วยสนับสนุนพวกเราด้วยครับ ด้วยปุ่ม Super Thanks และระบบ Membership ครับ
อ่าวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายสวัสดีปีใหม่นะครับ
ขอบคุณครับ